สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวใหญ่บอลไทยนะครับสโมสรไทยลีก 1เตรียมแยกตัวตั้งบริษัทบริหารลีกเองเล็งปั้นโมเดลพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์สร้างรายได้มหาศาลนะครับ ระเบิดข่าวใหญ่เขย่าวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียว มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะครับเมื่อบรรดาสโมสรชั้นนำในศึกไทยลีก 1เตรียมแผนปฏิรูปโครงสร้างลีกครั้งใหญ่ด้วยการแยกตัวออกมาจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการแข่งขันลีกสูงสุดด้วยตัวเองแทนที่จะบริหารงานในรูปแบบปัจจุบัน แผนการนี้มีเป้าหมายหลักอยู่ที่การเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้และกระจายผลประโยชน์ให้กับสโมสรโดยตรงเพื่อความยั่งยืนทางการเงินและยกระดับการแข่งขันให้มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น โดยโมเดลดังกล่าวมีความคล้ายคลึงอย่างยิ่งกับแนวทางที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยทำในอดีตซึ่งแยกตัวออกมาจากฟุตบอลลีก EFL เมื่อฤดูกาล 1992 ถึง 1993 ก่อนที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดทั้งในมูลค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดและรายได้รวมจนกลายเป็นลีกฟุตบอลที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลและได้รับความนิยมสูงสุดของโลกอย่างทุกวันนี้ การตั้งบริษัทใหม่และการบริหารจัดการลีกเองนั้นถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญสู่ยุคใหม่ของวงการฟุตบอลไทยในมุมมองของการหารายได้และการพัฒนาลีกในระยะยาว อย่างไรก็ตามท่ามกลางแผนการใหญ่เพื่ออนาคตนี้ก็มีประเด็นที่น่าติดตามมานั้นก็คือหากมีการแยกตัวและตั้งลีกใหม่ในชื่อที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแล้วสถิติเดิมที่เคยเกิดขึ้นภายใต้โครงสร้างเดิมจะถูกนับอย่างไร โดยเฉพาะกับสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอดีตเช่นบุรีรัมย์เจ้าของสถิติแชมป์ลีกสูงสุด10 สมัยในปัจจุบันการก่อตั้งลีกใหม่นี้จะทำให้จำนวนสมัยแชมป์ที่นับภายใต้โครงสร้างลีกปัจจุบันต้องมีการรีเซ็ตหรือถูกมองในบริบทที่แตกต่างออกไปเมื่อพูดถึงแชมป์ลีกใหม่หรือไม่ คำถามนี้มีความหมายลึกซึ้งสำหรับผู้ติดตามประวัติศาสตร์ของสถิติฟุตบอลไทยอย่างใกล้ชิดและจะเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งหากแผนการแยกตัวนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับเป็นข่าวนะครับยังไม่มีการแยกอะไรทั้งนั้นนะฮะยังเป็น ไทยลีกอยู่นะฮะก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร ด่วนสะเทือนทีมชาติไทย ทีมไทยลีกค้านพักแข่งซีเกมแต่ยื่นข้อเสนอใหม่ ทีมไทยลีกไม่เห็นด้วยกับการพักการแข่งขันเพื่อซีเกม 2025 เสนอยืดหยุ่นด้วยการส่งนักเตะทีมละ3คน ตัวแทนสโมสรจากไทยลีก 1 เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยณสนาม BG สเตเดียมหนึ่งในวาระสำคัญก็คือแนวทางการพักการแข่งขันไทยลีกเป็นระยะเวลา1เดือนในช่วงการแข่งขันกีฬาซีเกม 2025 ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและตั้งเป้าคว้าเหรียญทองในกีฬาฟุตบอลชาย อย่างไรก็ตามนะครับในที่ประชุมมีหลายสโมสรที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าวโดยเหตุผลว่าซีเกมไม่ได้อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งสโมสรจึงไม่มีข้อผูกพันที่จะต้องปล่อยตัวนักเตะตามที่ชาติร้องขอ เพื่อหาทางออกสโมสรจึงเสนอแนวทางประนีประนอมคือไม่พักลีกแต่ให้ทีมส่งนักเตะไปร่วมแข่งขันได้ทีมละ3คนโดยอาจให้ทาคายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเป็นผู้ริดรายชื่อที่ต้องการใช้งานเข้าสู่กระบวนการการเจรจากับต้นสังกัด นักเตะในแต่ละรายเพื่อจัดการเรื่องการปล่อยตัวและวางแผนการฝึกซ้อมกับสโมสรอย่างเหมาะสมทั้งนี้ข้อเสนอดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการหารือและหาจุดกึ่งกลางร่วมกันระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการแข่งขันภายในประเทศและการเตรียมทีมชาติในการลุ้นเหรียญทองกีฬาซีเกมปลายปีนี้นะฮะ ด่วน AFF เรียกตัวแข้งเทพกัมพูชารายใหม่ดวลกับแมนยู อับดุลคุลบลีนะฮะติดทีมอาเซียนออลสตาร์แทนอันเดรสเนโตลุยอุ่นเครื่องพบแมนยูวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า AFF นะครับประกาศเรียกตัวอับเดลคุลิบาลีก็หน้าลูกครึ่งเชื้อสายฝรั่งเศสกับกัมพูชาซึ่งปัจจุบันเล่นกับทีมชาติกัมพูชาเข้ามาเสริมทัพทีมอาเซียนออลสตาร์แทนที่แอนเดรสเนโตที่ถอนตัวออกไป โดยทีมอาเซียนออลสตาร์นะครับเตรียมลงสนามอุ่นเครื่องสุดพิเศษกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกโดยจะเดินทางมาทัวร์เอเชียและมีคิวลงเตะในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ที่สนามบูเกลจาเรลกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียทั้งนี้การแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียนพร้อมเปิดโอกาสให้นักเตะฝีเท้าดีจากชาติต่างๆในภูมิภาคได้เผชิญกันกับยอดทีมระดับโลกอย่างแมนยูซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ด่วน ผลงานยังไม่ฟื้นเลยนะฮะคอนซาโดเลซัปโปโรเปิดรังปราชัยให้กับจูบิโลอิวาตะ 2-4 ในศึกฟุตบอลเจลีก 2 ฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรผลงานไม่คงเส้นคงวาเปิดรังพ่ายให้กับ จูบิโลอิวาตะ 2-4 คาบ้านในศึกฟุตบอลเจลีก 2 ฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 14 วันอังคารที่ 6 พฤษภาคมที่สนามไดวะเฮาส์พรีมิตโดม เกมนี้นะครับทีมเยือนจูบิโลได้ 4 ประตูจากเคนมัตสุอิในนาทีที่ 1 และในนาทีที่ 70 เรอิจิอูชูมิทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 20 และเดกิคานาโกะในนาทีที่ 5 ส่วนเจ้าบ้านนะครับคอนซะได้ 2 ประตูจาก คอดี้ซานเชสในนาทีที่ 77 และเรเออิเอซุมิในนาทีที่ 81 ทำให้คอนเซซัปโปโรแข่ง 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 8 แล้วนะฮะ มีแค่ 16 แต้มรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน ส่วนเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติปีกซ้ายทีมชาติไทย เกมนี้ก็มีชื่อเป็นจุดสำรอง หลังจาก 2 เกมก่อนหน้านี้ไม่มีชื่อลงเล่นเลย โดยเกมนี้ได้ลงเล่นในครึ่งหลังในนาทีที่ 46 แทนทาคุมะอาราโนะ ก็ต้องบอกว่า สุภโชคโชว์ฟอร์มไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็แพ้ไปนะฮะ 4-2 กุนซือนี่กากเหลือเกิน โดยนัดต่อไปนะฮะคอนโซเรซัปโปโรนะครับจบไปเยือนอีวากิ FC ในศึกเจลีก 2 matchday ที่ 15 ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 11.00 น.ก็ ต้องบอกว่าผลงานห่วยแตกมากนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ